เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคในช่วงเวลาของรายการคุยกันเช้านี้อยู่กับโอ๊คนิธินาถราชนิยมนะคะประเด็นคุยกันค่ะเสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคเรื่องค่าห้องค่าน้ำค่าไฟที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กแต่จริงๆแล้วมีผลกระทบกับชีวิตคนจำนวนมากโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาคนวัยทำงานที่ต้องเช่าห้องอยู่หลายคนอาจคุ้นเคยกับตัวเลขหน่วยละ8 บาทสำหรับค่าไฟซึ่งจริงๆแล้วแพงกว่าที่การไฟฟ้าเรียกเก็บจริงเกือบเท่าตัว ตอนนี้มีข่าวดีเพราะสภาผู้บริโภคจับมือกับสคบ.ประกาศคุมสัญญาห้องเช่าให้เป็นธรรมทั่วประเทศแล้วก็เปิดสูตรคำนวณค่าน้ำค่าไฟโปร่งใสอีกด้วยคุยเรื่องนี้กันค่ะไปที่สายคุณพรพรหมโอกุชิผู้ช่วยเลขานุการคณะอนุกรรมการด้านอสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัยค่ะคุณพรพรหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโอ๊คครับ
สวัสดีค่ะคุยกันถึงปัญหาค่าน้ำค่าไฟแพงในห้องเช่าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าปัญหานี้ถือว่าเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสสำหรับคนเช่าห้องมากขนาดไหนคะ
จริงๆถ้าดูจากข้อร้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยปัญหานี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะครับเพราะว่าข้อร้องเรียนเนี่ยมีจำนวนไม่มากแต่ว่า
ค่ะ อ่า
ถือว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างเรื้อรังครับเพราะว่า
อืม
จากข้อมูลที่เราได้รับระหว่างช่วงปี 65 ถึง 67 เนี่ยก็มีเรื่องร้องเรียนเรื่องนี้ประมาณ 130 กรณี
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเรื่องการเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟเกินจริงบางแห่งนะครับก็แพงกว่าปกติถึงประมาณ
ค่ะ
50-100% นะครับ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าที่เห็นว่าข้อร้องเรียนมันมีน้อยเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเพราะว่าคนเนี่ยไม่กล้าร้องเรียนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะโดนไล่ออกจากห้องเช่าหอเช่าต่างๆที่เขาได้เช่าอยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่คนที่ได้รับผลกระทบก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่มีรายได้น้อยหรือว่ายังไม่มีรายได้นะครับซึ่ง
ค่ะ
อำนาจต่อรองเนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่าผู้ให้เช่ามากนะครับ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพเนี่ยที่ห้องเช่าเนี่ยอาจจะเป็นบ้านหลังที่2ของคนวัยเรียนวัยทำงานเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้ามาคุ้มครองสิทธิ์ในส่วนของการเช่าตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ
อืม ค่ะ อา ค่ะ อืมดังนั้นต้องให้เล่าให้ฟังต่อแล้วค่ะว่าที่มีการออกประกาศควบคุมสัญญาห้องเช่ากฎหมายนี้ช่วยผู้บริโภคยังไงบ้างคะ
จริงๆกฎหมายควบคุมห้องเช่าเนี่ยเป็นกฎหมายของสคบนะครับมันจะอยู่ในประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องการให้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัยเป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญาปีพ.ศ.
อืม
2568 มีผลบังคับใช้เนี่ยเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการควบคุมค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ช่วงปี 61 62 และมันเคยมีประกาศแบบนี้ออกมาก่อนแต่ว่าประกาศปี
อา ค่ะ
68 เนี่ยก็ได้เพิ่มเติมรายละเอียดเข้ามาบางอย่างนะครับ
อืม
โดยรายละเอียดของประกาศเนี่ยก็จะระบุชัดนะครับเรื่องของการเก็บค่าน้ำค่าไฟที่ผู้ให้เช่าเนี่ยไม่สามารถเก็บเกินที่ผู้ให้บริการสาธารณูปโภคก็คือการไฟฟ้าและการประปาเนี่ยเรียกเก็บนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องระบุในส่วนของการคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆให้ชัดเจนนะครับมีการห้ามเก็บเงินประกันหรือว่าเงินค่าเช่าล่วงหน้าเกิน3 เดือนนะครับ
อืม
แล้วก็ข้อความใดที่ผู้ให้เช่าใส่ลงไปใน สัญญานะครับโดยที่ไม่ได้อ้างอิงกับตัวประกาศเนี่ยก็ถือว่าไม่มีผลทางกฎหมายนะครับก็เรียกว่าเป็นกติกาใหม่ที่ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถตรวจสอบกันได้อย่างโปร่งใสมากขึ้นนะครับโดยมีเป้าหมายเนี่ยก็คือให้ผู้เช่ากับผู้ประกอบการเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นธรรมไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบครับผม
อืม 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 อืมซึ่งแน่นอนผู้ประกอบการเองก็ต้องได้รับความเป็นธรรมด้วยต้องได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะสภาผู้บริโภคล่ะคะมีข้อเสนอเพิ่มเติมถึงภาครัฐยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราได้เข้าไปร่วมประชุมหารือกับทางสคบมานะครับในช่วงวันที่ 24 ตุลาคมแล้วก็ 28 ตุลาคม
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการเสนอแนวทางการคิดคำนวณค่าน้ำค่าไฟนะครับเดี๋ยวค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันจะคิดในลักษณะเดียวกันก็คือเอาอัตราค่าน้ำหรือไฟสุทธิเนี่ยหารจำนวนหน่วยที่ทั้งหอถูกเรียกเก็บอย่างเช่นว่าถ้า ค่าไฟ 10,000
ค่ะ
จำนวนหน่วยทั้งหมดเนี่ย 2,000 หน่วยก็เอา
อา
10,000 หาร 2,000 ก็จะได้เป็นราคาต่อหน่วย
อืม
แล้วเมื่อได้ราคาต่อหน่วยเนี่ยก็เอาไปคูณกับปริมาณที่ผู้เช่าในแต่ละห้องใช้ก็จะได้ออกมาเป็นราคาที่ผู้เช่าแต่ละห้องต้องจ่ายนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอันแรกนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็เราก็พยายามเสนอให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเผยแพร่ในตัวของแบบสัญญามาตรฐานที่เป็นฉบับย่ออ่านง่ายเนี่ย
ค่ะ อืม
ผ่านทางเว็บไซต์ของแอปผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าแอปของรัฐนะครับเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเข้าไปศึกษาตรวจสอบดาวน์โหลดออกมาใช้ได้ง่ายนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ขอให้ทำพวกคู่มือ checklist หรือว่าเป็นคู่มือการเช็คสิทธิของผู้เช่าห้องพักนะครับ
อา ค่ะ
พร้อมตัวอย่างสัญญาที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เรื่องของการสื่อสารเชิงรณรงค์เนี่ยทางสภาก็จะมีการสื่อสารรณรงค์ให้ผู้บริโภคทั่วประเทศรับทราบนะครับ
อืม
ก็ที่ผ่านมาก็ได้ทำหนังสือถึงสคบเรื่องการเสนอแนวทางเรื่องการคิดค่าน้ำค่าไฟไปเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันที่ 5 เนี่ยทางสคบก็ได้มีการประชุมซักซ้อมระหว่างผู้ประกอบการและผู้บริโภคเพื่อให้เข้าใจในทิศทางเดียวกันแล้วครับผม
อืมนี่นะคะซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้กับโดยเฉพาะผู้เช่าจะต้องรู้ว่าสิทธิ์ของตัวเองอะควรที่จะได้รับอะไรได้บ้าง
ใช่ครับผู้เช่าก็ใช่ครับจะต้องรู้สิทธิ์ของตัวเองอย่างเช่นว่า
ใช่ไหมคะผู้เช่า อืม
ค่าประกันเนี่ยรวมกันเกิน3เดือนเนี่ยเขาไม่สามารถเรียกเก็บได้นะหรือว่าเป็นค่าเช่าล่วงหน้าที่รวมกันแล้วเกินกว่า3เดือน
อาใช่ ค่ะ
ของอัตราค่าเช่าเนี่ยก็ไม่สามารถเรียกเก็บได้นะครับ
อืม ค่ะเอ๊ะถาม
มันก็จะมีตัวรายละเอียดอยู่ในกฎหมายตรงนี้
อา ค่ะถามนอกประเด็นนิดหนึ่งว่าเคยมีไหมคะในกรณีของอาจจะเป็น คนเกษียณหรืออะไรก็ตามเนี่ยได้เงินมาก้อนหนึ่งอยากจะทำหอพักทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่าแต่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ขอคำปรึกษามาที่สภาผู้บริโภคอะไรแบบนี้เคยมีไหมคะ
ถ้าในเชิงของผู้ประกอบการยังไม่เคยมีครับแต่ว่าก็จะมีในส่วนของผู้บริโภคแต่ว่า
อา อ๋อ อืม
ในส่วนที่ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
จัดเนี่ยก็จะมีในกลุ่มผู้ประกอบการที่เข้าไปร่วมให้ความเห็นแสดงความเห็นด้วยซึ่งก็จะสะท้อน
อา
ปัญหาข้อจำกัดของผู้ประกอบการออก มาแล้วก็
อา
ทางฝั่งผู้บริโภคเองก็สะท้อนปัญหาของผู้บริโภคออกมาสุดท้ายก็เลยมาหาทางออกร่วมกันครับว่าจะออกมาเป็นแนวทางไหนซึ่งก็ได้ตัวแนวทางนี้ออกมาครับผม
อา ค่ะ อาก็เลยให้มองว่าต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะเอาละมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมถึงผู้บริโภคอีกบ้างคะ
ครับ ก็ข้อแนะนำจริงๆแล้วเป็นเรื่องของการที่ผู้บริโภคควรจะรู้จักในการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับอย่างเช่นผู้เช่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบสัญญาไม่ว่าจะฉบับไหนนะครับก่อนที่จะเซ็น
ค่ะ อืม
สามารถอ่านทุกรายละเอียดได้ก็ยิ่งดีนะครับอย่ารีบตกลงโดยที่ไม่ได้อ่านเงื่อนไขต้องดูว่ามีการระบุพวกรายละเอียดอัตราค่าใช้จ่ายต่างๆชัดเจนหรือไม่อย่างเช่นในกรณีห้องเช่าเนี่ยก็ดูว่าค่าน้ำค่าไฟเขาเท่าไหร่ค่าส่วนกลางเท่าไหร่ค่าเช่าเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ดูว่าเรารับได้หรือเปล่าหรือว่ามันเกินกว่าที่ทางสคบกำหนดก็สามารถแจ้งไปที่สคบได้นะครับแล้วก็สำหรับผู้เช่าที่อาจจะโดนเอาเปรียบจากขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็แนะนำ3ขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คือ1ตรวจสอบสัญญาดูว่ามีวิธีการคิดคำนวณค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคต่างๆหรือว่าค่าอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยชัดเจนหรือไม่นะครับแล้วก็เก็บหลักฐานเก็บใบเสร็จแล้วก็รูปมิเตอร์ไว้เพื่อใช้ยืนยันหากว่ามีการถูกเก็บเกินจริงนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็อันที่3สุดท้ายสำคัญมากก็คือการที่ร้องเรียนทันทีครับหากพบเห็นการเก็บเงินเกินราคาหรือว่ามีความไม่เป็นธรรมในสัญญาก็สามารถร้องเรียนออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของสภาผู้บริโภคหรือว่าสายด่วน1502ก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม
ทุกครั้งที่สภาจะพูดบ่อยๆนะครับว่าเราบ่น
ค่ะ
1,000 ครั้งเนี่ยไม่เท่ากับเราร้องเรียนครั้งเดียวครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมรีบร้องเรียนได้เลยครับผม
อา ใช่ๆไม่ต้องไปบ่นลงโซเชียลอะไรติดต่อตรงมาหาสภาผู้บริโภคได้เลย
ใช่ครับ
ร้องเรียนได้เลยแล้วเราจะได้ช่วยกันดูช่วยกันตรวจสอบในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วค่ะมีอะไรอยากเพิ่มเติมอีกสักนิดไหมคะคุณพรพรหม
ก็จริงๆแล้วอันนี้จะควบคุมแค่ห้องเช่านะครับอันนี้อาจจะนอกเหนือจากที่สัมภาษณ์นิดหน่อยนะครับก็คือควบคุมแค่ตัวห้องเช่าไม่ได้รวมไปถึงหอพักที่อยู่ตามพรบหอพักนะครับ
ค่ะ อืมๆ ค่ะ อา
มันจะมีกฎหมายควบคุมแยกซึ่งหอพักเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดของมันอย่างเช่นว่า
ต่างหาก
ผู้เช่าเนี่ยต้องอายุไม่เกิน25ปีการให้เช่าก็ต้องแยกโซนชายหญิงชัดเจน
อ๋อ ค่ะ
ต้องมีการทำประกันให้ผู้เช่า 100,000 บาทอะไรเงี้ยนะครับในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝันในหอพัก
อืม
ซึ่ง
อ๋อ
ในตัวหอพักเนี่ยไม่ได้กำหนดเรื่องอัตราค่าน้ำค่าไฟเพราะฉะนั้น
อืม
คนที่เป็นผู้ให้เช่าหอพักเนี่ยสามารถเรียกเก็บเท่าไหร่ก็ได้นะตอนนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในหลักการก็คือเราถือว่าผู้ให้เช่าเนี่ยไม่ใช่ผู้ขายไฟไม่ใช่ผู้ขายน้ำ
อืม
คนที่จะขายระบบสาธารณูปโภคแบบนี้ก็คือรัฐเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางสภาองค์กรผู้บริโภคอาจจะร่วมกับทางสคบนะครับร่วมกันผลักดันให้ตัวห้อง
อา ค่ะ
หอพักเนี่ยที่อยู่ภายใต้พรบหอพักเนี่ยมีการเก็บค่าน้ำค่าไฟให้มันเทียบเท่ากับตัวประกาศของสคบครับในการดำเนินงานขั้นต่อไปครับผม
อืม อ๋อ อ๋ อ๋อไม่ได้อยู่รวมอันเดียวกันเนอะเหมือนกับหอพักเนี่ยคำว่าหอพักเหมือนเขาเอาไว้ดูแลสำหรับนักศึกษา
ใช่ครับ
ถึงได้กำหนดอายุมา
ประมาณนั้นครับเป็นเชิงพวกนักศึกษาไม่เกินปริญญาตรีอายุไม่เกิน25ซึ่งหอพักเนี่ยต้องไปจดทะเบียนกับท้องถิ่นนะครับ
อ่า อ่า อ๋อค่ะ
แต่ว่าห้องเช่าเนี่ยไม่ต้องจดก็สามารถประกอบกิจการได้เลยแต่ถ้าเกิน 3ยูนิตก็จะมาเข้ากับประกาศของสคบ
อ๋อ อ่า เออนะถ้าหากว่าใครยังไม่แน่ใจของตัวเองและเจออะไรยังไงมาโทรศัพท์มาปรึกษาทางสคบทางสภาผู้บริโภคก็ได้
ได้ครับ
นะคะได้เลยวันนี้ขอบคุณนะคะคุณพรพรหมค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพรพรหมโอกุชินะคะเป็นผู้ช่วยเลขานุการคณะอนุกรรมการด้านอสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัยสำหรับประเด็นที่เราคุยกันเรื่องของค่าห้องค่าน้ำค่าไฟเรื่องของความเป็นธรรมนะประกาศคุมสัญญาห้องเช่าให้เป็นธรรมทั่วประเทศนะคะแล้วก็สูตรคำนวณค่าน้ำค่าไฟแบบโปร่งใสอีกด้วยนี่เป็นประเด็นสำคัญหยิบมาคุยกันในช่วงนี้เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคค่ะ